น้ำเชื้อดีมีชัยเกินร้อยยังไงนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะสำหรับจุดแรกเลยค่ะที่ทำให้นะคะโคนมนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์เนี่ยนะคะมีในส่วนของน้ำเชื้อที่ดีแล้วนะคะแน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาก็คือแม่โคนะคะก็จะให้ในส่วนของมี สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ให้น้ำนมนะคะได้ดีนะคะแล้วก็ปริมาณที่เยอะอีกด้วยนะคะแล้ววันนี้ค่ะเรามีจำหน่ายด้วยนะคะกับน้ำเชื้อมีชัยเกินร้อยตรงนี้นะคะกับบอร์ดตรงนี้ก็จะมีตั้งโชว์นะคะ ซึ่งทาง CPF ของเราค่ะได้มีการนำนะคะ โคนมค่ะพันธุ์ โฮลสไตน์ฟรีเชียนนะคะหรือว่าพันธุ์ขาวดำนั่นเองค่ะนะคะเข้ามาในประเทศไทยเป็นเลือดแท้100%นะคะจากต่างประเทศทีนี้เราก็ได้นำมาวิจัยนะคะใน ฟาร์มวิจัยโคนมปักธงชัยค่ะนะคะเพื่อปรับเปลี่ยนนะคะแล้วก็ทำให้น้ำเชื้อตัวนี้แหละนะคะเหมาะกับอุณหภูมิในประเทศไทยซึ่งประเทศไทยเนี่ยนะคะเป็นแถบร้อนชื้นทำยังไงให้มีน้ำเชื้อที่มีคุณสมบัตินะคะดีที่สุดแล้วก็สามารถเลี้ยงในประเทศไทยเนี่ยนะคะได้ง่ายที่สุดวันนี้เราก็มีมาจัดจำหน่ายค่ะนะคะมี2สายพันธุ์ด้วยกันนะคะสำหรับ น้ำเชื้อพ่อพันธุ์นะคะมีเป็นแบบ perfect ค่ะแล้วก็ มี New Line นะคะตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราจะมี อีก3สายพันธุ์นะคะมาจำหน่ายกันด้วยค่ะ มีน้ำเชื้อนะคะจาก ทางอันนี้ ABS นะคะเป็น Back Out นะคะแล้วก็ Legend แล้วก็ Siba ค่ะนะคะท่านไหนที่สนใจยังไงก็เรียนเชิญเข้ามาสอบถามได้นะคะแล้วก็ที่บอร์ดของเราตรงนี้ค่ะนะคะจะมีรูปแบบแล้วก็อธิบายนะคะลักษณะแม่โคที่ดีค่ะว่าควรมีรูปแบบลักษณะยังไงบ้างนะคะสำหรับแม่โคที่ดีนะคะข้อแรกเลยคือความลึกของลำตัวนะคะต้องมีความลึกของลำตัวที่ดีก็คือมีปอดมีหัวใจแข็งแรงนะคะมันหมายถึงหลายๆแบบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวใจที่แข็งแรงมีปอดที่ใหญ่มีความจุอาหารที่มากนะคะก็จะสามารถทำให้กินได้เยอะค่ะร่างกายก็แข็งแรงนะคะเพียงพอต่อการสร้างน้ำนมได้เยอะอีกด้วยนะคะอันนี้